ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 661 ลงสู่ด้านล่าง ตอนที่ 2พวกเราอยู่ข้างล่างนี้ขอรับคุณหนู เย่เหมยกับเย่ฉาพูดพร้อมกัน สถานการณ์ข้างล่างเป็นยังไง อูเสวียถาม และด้วยความช่วยเหลือของพลังวิญญาณของนาง อูเสวียจึงสามารถส่งเสียงข้ามไปได้ โดยไม่ต้องพูดเสียงดัง ทัศนวิสัยต่ำมากขอรับ อุณหภูมิก็ยิ่งต่ำลงไปอีก ข้าขอแนะนำว่าคุณหนูกับเพื่อนๆของคุณหนู อย่าพักนานเกินไปนะขอรับ หมอกที่นี่ดูจะแปลกๆ มันเร่งให้เสียพลังวิญญาณในร่างไปเร็วขึ้น ถ้าเราอยู่ในหมอกนี้นานๆ พลังวิญญาณก็จะยิ่งถูกดูดออกไปมากยิ่งขึ้นขอรับ เสียงของเยี่ยฉาดังผ่านหมอกขึ้นมาถึงพวกเขา ในขณะที่เยี่ยฉากับเยี่ยเหมยนั้น อยู่ต่ำลงไปจากพวกอูเสือแค่10 เมตรเท่านั้น แต่หมอกที่ล้อมรอบตัวพวกเขารู้สึกแตกต่างจากที่พวกเขาเพิ่งผ่านมาเมื่อครู่โดยสิ้นเชิง หมอกตรงนี้ราวกับมีบางอย่างภายในที่สูบเอาพลังวิญญาณของพวกเขาไป ด้วยคำพูดของเยี่ยฉา ก็ทำเอาใจของพวกผู้เยาว์ทุกคนดิ่งวูบเลยทีเดียว ถึงแม้พวกเขาจะเตรียมใจมาก่อน และรู้อยู่แล้วว่าผาสุดสวรรค์นั้นเต็มไปด้วยอันตรายมากมาย แต่พวกเขาก็ไม่คิดเลยว่า กระทั่งหมอกก็ยังอันตรายมากขนาดนี้ อ้าย จู่ๆข้าก็รู้สึกชื่นชมมู่เฉียนฟ่านกับพรรคพวกของเขาอย่างสุดหัวใจเลย พวกเขาทำได้ยังไงกันเนี่ย เชียวชูกล่าวอย่างครวญคราง สถานที่นี้เต็มไปด้วยอันตรายทุกหนทุกแห่ง ในฐานะที่เป็นคนจากอาณาจักรล่าง มันเป็นปาฏิหาริย์เลยทีเดียว ที่มู่เฉียนฟ่านกับกลุ่มของพวกเขาลงไปจนถึงด้านล่างได้ แถมมู่เฉียนฟ่านยังรอดชีวิตกลับไปได้ด้วยนะ น่าเหลือเชื่อสุดๆเลย ก็มู่เฉียนฟ่านกับคนของเขาเป็นนักผจญภัยมือเก่านะสิ ก็ต้องมีประสบการณ์ในการรับมือกับสถานที่เช่นนี้มากกว่าพวกเราทุกคนอยู่แล้ว ข้าคิดว่าพวกเขาก็คงมีวิธีของตัวเองนั่นแหละ ฮัวเหยาพูดแทรกขึ้นมา หมอกที่อยู่รอบตัวเราตอนนี้ ยังไม่มีท่าทีจะดูดเอาพลังวิญญาณของเราไปเลย แต่พอเราลงไปข้างล่าง ข้าเชื่อว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างที่เยี่ยฉาพูดเมื่อกี้ ในขณะที่พูด หลงลั่วก็เรียกผีเสื้อนรกของนางออกมาตรวจสอบอากาศรอบตัวพวกเขา พยายามฟื้นร่างกายกับพลังวิญญาณให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะหลังจากนี้เราจะไม่มีเวลาพักกันแล้ว อูเสือกัดเนื้อแห้งของนางที่ทั้งเย็นและแข็งราวกับก้อนกรวดผ่านลำคอของนางลงไป ทุกคนก็หยุดคุยกันและพักผ่อนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตามคำแนะนำของอูเสีย พร้อมกับสงวนพลังวิญญาณเอาไว้ให้มากที่สุด หลังจากพักผ่อนอยู่ครู่หนึ่ง พวกเขาก็เคลื่อนที่ลงไปด้านล่างอีกครั้ง หลังจากที่ลงไปได้ไม่นาน พวกเขาก็รู้สึกถึงปรากฏการณ์ที่เย่ฉาเอ่ยเมื่อครู่นี้ เพราะพลังวิญญาณที่พวกเขาใช้คลุมร่าง ดูเหมือนจะสลายตัวไปในอากาศ ไม่สามารถรวมตัวกันเป็นชั้นป้องกันได้อย่างสมบูรณ์ พวกมันค่อยๆสลายไปทีละนิด และทุกคนก็จำต้องใช้พลังวิญญาณให้มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อปิดพื้นที่ที่สลายตัวไป อุณหภูมิรอบตัวพวกเขาหนาวเย็นจนเสียดกระดูก ถึงแม้จะสวมใส่ชุดหนาเป็นพิเศษ แต่อูเสวยก็รู้สึกเย็นจนแทบจะแข็งไปทั้งหน้า ความชื้นในอากาศทำให้ความหนาวเย็นซึมเข้าไปจนถึงกระดูก ในสถานการณ์เช่นนี้ ถ้าไม่มีพลังวิญญาณคอยปกป้องแล้วก็ พวกเขาจะต้องแข็งตายเป็นแน่ หลายนาทีผ่านไป อูเสวยก็ทำการนับเวลาอยู่ในใจต่อไป ตามความเคยชินของนาง ทัศนวิสัยรอบตัวนางต่ำลงเรื่อยๆ จนกระทั่งนางไม่สามารถมองเห็นเงาของหลงลั่วกับเชียวชูได้อย่างชัดเจนอีกต่อไป ไม่นานนัก กระทั่งเงาก็หายไป ทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท นางมองไม่เห็นกระทั่งมือของตัวเองที่อยู่ตรงหน้าเลย ความเงียบได้ห่อหุ้มตัวนางเอาไว้ มีเพียงถุงมือของนางที่ถูกับเชือก และเสียงเท้าของนางกระแทกก้อนกรวดยามที่เหยียบลงไปบนพื้นผิวของหน้าผาเท่านั้น ในความมืดมิดนี้ เสียงที่เงียบหายไปจะยิ่งทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย และหวาดกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นและไม่รู้จักมากขึ้น จำนวนตัวเลขอันมากมายที่ผาสุดสวรรค์ได้พรากชีวิตไป ก็เตือนพวกเขาได้เป็นอย่างดีถึงระดับความอันตรายของมัน พื้นผิวของหน้าผาทั้งเปียกและลื่น ถ้าพวกเขาไม่ระวังตรงที่เหยียบลงไป พวกเขาก็อาจจะเจ็บตัวได้ทุกเวลา ทุกๆก้าวที่พวกเขาเหยียบ ทุกๆนิ้วที่พวกเขาไต่ลงไป ยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นทุกทียอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 662 ลงสู่ด้านล่าง ตอนที่ 3 ความมืดและความกลัวยิ่งทำให้เวลาคลืบคลานไปอย่างเชื่องช้า ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะคาดคะเนระยะทางที่พวกเขาไต่ลงมาได้ หมอกเย็นชื้นวนเวียนอยู่รอบตัวพวกเขา และรวมตัวอยู่ที่เชือกทำให้เชือกเปียก และไม่นานก็ถูกปกคลุมด้วยชั้นน้ำแข็งบางๆ ความหนาวเย็นจากน้ำค้างแข็งทำให้เชือกที่เปียกชื้นแข็งตัวได้อย่างง่ายดาย หลังจากเชือกแข็งตัว พวกมันก็จะไม่แข็งแรง ถ้าเป็นเช่นนั้น เชือกก็จะไม่สามารถรับน้ำหนักของพวกเขาได้อีก และเพื่อที่จะสลายน้ำแข็ง อูเสวยกับทุกคนก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องใส่พลังวิญญาณลงไปในเชือกอีก ถึงแม้ว่าปริมาณพลังวิญญาณที่ใช้ไปจะไม่มากนัก แต่ความยาวของเชือกนั้นมันไม่ธรรมดาเลย และพวกเขายังต้องคงสภาพนั้นไว้เพื่อยืดเวลาออกไปอีก เพราะถ้าเชือกแข็งตัวขึ้นมา มันก็จะขาดออกจากกัน และหากตกลงไปก็จะถึงตายได้เลย ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่มนุษย์จะมาได้เลย คนจากอาณาจักรแห่งความมืดมาเจอเข้ากับสถานที่ที่น่ากลัวเช่นนี้ได้อย่างไรกันเนี่ย เสียงของเชียวชูดังออกมาจากความมืด เสียงที่ดังเอะอะหนวกหูเป็นประจำของเขา ในตอนนี้ฟังดูเหนื่อยล้าอ่อนแรงเป็นอย่างมาก เขาดูเหนื่อยเกินกว่าจะถามอูเสียว่าพวกเขาปีนมานานเท่าไหร่แล้วด้วยซ้ำ แต่เขาก็รู้ว่าตอนนี้มือของเขาชาและหมดแรงแล้วด้วย ขณะที่ข้อต่อที่ขาก็เจ็บเล็กน้อย แค่ไต่ลงไปด้านล่างของผาสุดสวรรค์ก็ทรมานขนาดนี้แล้ว เชียวชูไม่กล้าคิดเลยว่าด้านล่างของผาจริงๆมันจะน่ากลัวขนาดไหนกัน สำหรับคนอย่างจักรพรรดิแห่งความมืด ผู้รวมอาณาจักรกลางทั้งหมดเข้าด้วยกัน สถานที่พักผ่อนชั่วนิรันดร์ของเขา มันก็ย่อมถูกเลือกอย่างพิถีพิถันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ถ้าไม่ใช่สถานที่ที่มีการป้องกันซับซ้อนหลายชั้น พวก12วิหารก็คงค้นพบสุสานจักรพรรดิแห่งความมืดไปเป็นชาติแล้ว และก็คงกวาดสมบัติไปจนเกลี้ยง เรื่องที่คนจากอาณาจักรแห่งความมืดทำสถานที่แห่งนี้ให้เต็มไปด้วยอันตรายมากขนาดนี้ มันก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของพวกเขาด้วย หลังการเสียชีวิตของจักรพรรดิแห่งความมืด พวกเขาลงทุนลงแรงไปมากมาย เพื่อฝังสมบัติและอุปกรณ์เวทมนต์ของจักรพรรดิแห่งความมืดทั้งหมดไปพร้อมกับเขา เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ในหัวใจของคนจากอาณาจักรแห่งความมืดนั้น พวกเขาเคารพนับถือและศรัทธาจักรพรรดิแห่งความมืดมากขนาดไหนกัน เสียงของฮั่วเหยากล่าวดังขึ้นมาในความมืด น้ำเสียงของเขาไม่ช้าและไม่เร็ว เนื่องจากเขากำลังพยายามทำให้พลังวิญญาณถูกสูบออกไปให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ คนที่แข็งแกร่งจนน่าเหลือเชื่อขนาดนั้น เขาถูกฆ่าตายได้ยังไงกันนะ เฟยหยานก็ถามขึ้นมาอย่างสงสัย การรวมอาณาจักรกลางทั้งหมดเข้าด้วยกัน เอาชนะทั้ง12วิหาร 9 วัด และ4ภูมิภาคได้อย่างหมดจดราบคาบ ความแข็งแกร่งขนาดนั้นสำหรับผู้เยาว์ที่มีอายุไม่ถึง20ปี มันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออย่างถึงที่สุดเลย ด้วยพลังของหนึ่งคนหนึ่งกองทัพ ปกครองอาณาจักรกลางทั้งหมด ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จนเป็นไปไม่ได้เลยจริงๆ แล้วจักรพรรดิแห่งความมืดที่แข็งแกร่งขนาดนั้น จู่ๆเขาตายได้ยังไงกันล่ะ ยิ่งมีพลังวิญญาณแข็งแกร่งเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีอายุขัยยาวนานมากขึ้นเท่านั้น และพลังวิญญาณสีครามก็ทำให้คนมีอายุเกิน100 ปีไปแล้ว เชียวชูกับคนอื่นๆไม่เคยพบกับจักรพรรดิแห่งความมืด และไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาแข็งแกร่งเพียงใด แต่พวกเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของ12ผู้นำแห่ง12วิหารที่ถูกจักรพรรดิแห่งความมืดพิชิตได้ ในสายตาของพวกเขา อำนาจของ12ผู้นำแห่ง12วิหารนั้นยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก และการที่พวกผู้นำเหล่านั้นต้องยอมจำนนต่อจักรพรรดิแห่งความมืด ก็บอกให้พวกเขาได้รู้อย่างชัดเจนว่าอำนาจของจักรพรรดิแห่งความมืดนั้น สามารถแทนที่อำนาจของพวกผู้นำทั้งหมดรวมกันได้เลย การเสียชีวิตของจักรพรรดิแห่งความมืด จึงเป็นเรื่องที่ใครหลายคนไม่อาจยอมรับได้ อ้ายแต่ก็ไม่มีใครรู้จริงๆหรอกนะ ในเวลานี้มันอาจจะเป็นเพราะความมืดและความวิตกกังวลที่ทำให้ทุกคนรู้สึกเครียดจนเริ่มส่งเสียงพูดคุยกันเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ตามลำพังในความมืดที่น่าอึดอัดใจนี้ อย่างไรก็ตามอยู่ๆเสียงของอูเสือก็ดังแทรกขึ้นมาทันที ถ้าพวกเจ้าไม่อยากตกลงไปสิ่งที่พวกเจ้าทุกคนควรจะทำก็คือเกาะเชือกเอาไว้ให้แน่นและไม่ต้องไปสงสัยเรื่องของคนตายให้มากความ ทันทีที่เสียงของอูเสือจางหายไปในความมืด เชียวชูกับคนอื่นๆที่เพิ่งลงไปอีกไม่กี่เมตรก็พลันรู้สึกถึงสายลมแรงที่พัดผ่านพวกเขาจากภายในหมอกหนานั้น